สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและดิฉันกุธิดาชวนกุลนะคะนมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรม
แม้ว่าวันนี้ท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์จะไม่ได้มานะคะแต่มีการฝากคำถามมาด้วยอ่า
ยินดีมาก
คือท่านบรรณวิทย์เนี่ยอยากจะทราบความคิดเห็นของท่านจันทร์เกี่ยวกับเรื่องของสินแสที่กำลังเป็นกระแสในขณะนี้สินแสฮวงจุ้ยเนี่ยนะคะทีนี้ก่อนที่จะไปประเด็นที่ท่านบรรณวิทย์ฝากมาแอนก็เลยมีอะไรสนุกสนุกจะมาถามท่านจันทร์หน่อยเพราะว่าในสังคมเราทุกวันนี้ค่ะ ประเด็นที่คนให้ความสนอกสนใจกันเยอะๆเนี่ยก็ดูจะเหมือนมีเรื่องของทนายดังในตอนนี้นะคะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นกรณีเรื่องของ The Icon ที่ถูกมองว่าเอ๊ะ ตกลงมันเป็นธุรกิจขายตรงหรือว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่กันแน่แล้วก็เรื่องของสินแสฮวงจุ้ยและอีกอันนึงที่มันใกล้ตัวประชาชนมากๆเลยก็คือกรณีของแก๊ง call center ที่เชื่อว่าวันนี้เนี่ยคงจะไม่มีใครที่ไม่เคยถูกโทรหานะคะแต่ถูกโดนหลอกไปเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเหมือนกันก็เลยจากจะเรียนถามท่านจันทร์ค่ะว่า call center สินแสขายตรงกับทนายเนี่ยมุมมองของท่านจันทร์คิดว่าแบบไหนจะหมดเงินมากกว่ากันคะท่านจันทร์คะ
เออแบบโง่แหละหมดเงินมากที่สุดเนี่ยนะ <laughs> คือถ้าคุณไปเจอสินแสแล้วคุณโง่ ก็หมดเงินเยอะ
อืม
ถ้าคุณไปเจอขายตรงแล้วคุณโง่ก็หมดเงินเยอะถ้าคุณไปเจอทนายแล้วคุณโง่ก็หมดเงินเยอะ
อืม
พุทธที่จริงแล้วเนี่ย คนฉลาดจะพยายามไม่เจอสินแส
ทำไมอะคะ
อาจจะไม่เจอขายตรงและที่สุดก็จะไม่เจอทนาย
อ๋อ
เพราะว่าทั้งสินแส ทั้งขายตรงทั้งทนายเนี่ยเป็นเรื่องผิดปกติของชีวิต
อ๋อ
เข้าใจไหม
ค่ะ
คือถ้าชีวิตปกติเนี่ย จะไม่ควรพบปะเจอเจอบุคคลทั้งสามประเภทนี้ สินแสก็กึ่งกึ่งหมอดูนะ
อ่า
ประมาณนั้นนะนะ
ใช่ค่ะแต่เขาจะดูแบบที่ทางตรงนี้ฮวงจุ้ยดีไม่ดีจะปรับยังไงอะไรแบบนี้
ซึ่งจริงๆแล้ว คือจริงๆดีไม่ดีจะปรับอย่างไรเนี่ย มันก็มีรายละเอียดอยู่นั่นแหละว่าคุณมีเงินมากพอที่จะหาฮวงจุ้ยที่ดีไหม
อืม อืม
ถ้าคุณอยากจะหาฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยโอ้ ที่มี น้ำที่มี
อยู่ข้างหน้า
ดินที่มี
หรือเขาอยู่ข้างหลัง
นั่นแหละ คุณก็ไปเช่ารีสอร์ทพักจบเลยนะ <laughs> ฮวงจุ้ยดีแน่นอนนะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะหาพื้นที่ทำเลที่เป็นเกรด เอ ไว้เป็นที่พักผ่อนอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งอาตมาเองเนี่ย เวลาไปต่างจังหวัดอาตมาก็พบว่าโอ้ทำไมฮวงจุ้ยดีจังเลย
อื
เวลาตื่นตอนเช้าเนี่ยอาตมาเพิ่งกลับจากจังหวัดอุบลราชธานีมาเนี่ย
ม ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เอ๊ะทำไมฉันนอนตอนประมาณสัก ห้าทุ่มตื่นแค่ประมาณสักตีสามเศษๆเหมือนฉันนอนแปดชั่วโมงแล้วอะ
อืม
ทั้งๆที่จริงๆฉันนอนแค่ สามสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง ฉันพยายามที่จะหลับต่อเพราะเห็นว่าเพิ่งนอนไปแป๊บเดียวอะ
อืม ค่ะ
มันก็ไม่หลับอะ
เพราะมันเหมือนมันเต็มแล้ว อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ก็คือแบตเตอรี่มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณจะพยายามชาร์จอีกมันก็ไม่
อืม
ไม่มากไปกว่านั้นแล้วอะ
ค่ะ
อาตมาถึงได้บอกว่าสินแสก็ตามขายตรง ขายตรงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ กินหัวคิวอะเป็นทอดๆพุทธที่จริงอะนะ
อืม
กินแรงคนอื่นนะ แล้วก็มีข้อที่น่าแปลกอยู่ประการหนึ่ง สินค้าที่มากับขายตรงเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่สินค้าที่ได้รับความนิยมยั่งยืน
อืม
คุณสังเกตดูสิ มันจะมาเป็นพักๆกับธุรกิจขายตรง
ค่ะ ค่ะ
เอาเข้าจริงพอถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็ฟุบไป แฟบไปหมดสภาพไป
ใช่
ความนิยมในตัวสินค้านั้นกลับไม่เป็นที่ปรากฏ
ค่ะ
แสดงว่ามันเป็นฟองสบู่
อืม
ฟองสบู่คือมันไม่มีเนื้อแท้จริงๆอยู่ข้างใน มันเป็นเพียงฟองอะที่ถูกเป่าถูกปั่นขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ขายตรงก็ไม่จริง
อืม
ยกเว้นขายตรงไปตรงมาจริง
อ๋อ
ถ้าขายตรงไปตรงมาเนี่ยคือหมายความว่าซื้อมาสิบบาทก็ระบุให้ชัดเจนว่าซื้อมาสิบบาท
อืม
ตอนนี้จะบวกค่าใช้จ่ายอะไรไปก็ ห้าบาทเอ้ยขอโทษหนึ่งบาทสองบาทอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
อันนี้ขายตรง
เราจะเห็นว่า เอ่อ บริษัทที่ทำธุรกิจขายตรงเนี่ย เอาจริง ๆ มันเยอะมากนะคะ แต่ว่ามีน้อยมากที่ยังคงอยู่ เช่น แอมเวย์ อย่างเงี้ย ยังอยู่ แต่ถือว่าเป็น หนึ่ง ใน <tsk> ไม่รู้ หนึ่ง ในเท่าไรเหมือนกัน เพราะว่าธุรกิจแบบเนี้ยมันเปิดเยอะมาก ๆ
จริงๆต่อให้แอมเวย์อยู่ถามจริงๆเถอะสินค้าที่แอมเวย์ขายเนี่ยยั่งยืนอะไรนักเชียวอะ
อื
ไม่ได้ติดตลาดสักอันหนึ่ง
ม อ๋อ
คุณลองสังเกตดูสิ เพราะนั้นอาตมาถึงได้บอกว่าสินแสก็ตามขายตรงก็ตาม แม้แต่ที่สุดทนายก็ตามที่มาโวกเวกโวยวายมา action มาหิวแสงเนี่ย
โอ
ทนาย
้
ทนายกลายเป็นนักแสดงไปแล้วทุกวันนี้
โอ้ค่ะ
ใครแสดงได้ถึงพริกถึงขิงถึงลูกถึงคน
อืม อืม
ก็ได้รับความสนใจจากสื่อ
ค่ะ
กลายเป็นว่าทนายทุกวันนี้ไม่ใช่ทนายกฎหมายละ
อืม แต่เป็นนักแสดง
เป็นเป็นนักแสดง จริงๆพูดก็พูดเถอะทั้งสินแสทั้งขายตรงทั้งทนายเนี่ยอยู่ภายใต้เงื่อนไขของการถูกกำกับของนักแสดงทั้งสิ้น
อืม อืม
และทุกวันนี้สังคมไทยเราเนี่ยเป็นสังคมนักแสดง
ค่ะ
แม้กระทั่งคนที่ เอ่อเป็นคนขายของก็ต้องพยายามทำตัวให้เป็นข่าว เพื่อ
อืม
ที่เวลาตนเองรีวิวสินค้าขึ้นมาเนี่ยคนก็จะได้สนใจ จะสังเกตว่าใครบางคนเขาไม่ยอมตกจากการเป็นข่าวเกินกว่าสิบวันเนี่ย
ค่ะ อืม
แป๊บเดียวก็ต้องออกมาให้เป็นข่าวแป๊บเดียวก็ออกมาให้เป็นข่าว แล้วปรากฏว่าใครที่ทำให้เขาเป็นข่าว ก็คือสื่อต่างๆ สื่อปัจจุบันนี้เป็นสื่อที่ไม่น่าไว้วางใจมากๆเลย
ค่ะ
ยิ่งเราได้ยินข่าวว่าเทปหนึ่งเทปที่เชิญคนบางคนมาออกเนี่ย เขาต้องจ่ายถึง หกแสนสามหมื่น บาทอ่ะ
โอ้โฮ
อันนี้คุณทราบตัวเลขใช่ไหม
ไม่ได้ตามข่าวพวกนี้เลยค่ะ
คุณไม่ได้ตามข่าว แต่อาตมาถูกข่าวตามอ่ะ
<laughs>
<laughs> คือ พิธีกรที่คุณชื่นชอบ ลีลาดี
อา
บุคลิกดีหน้าตาดี
ค่ะ ค่ะ
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย คนที่ไปออกรายการเขาเนี่ยจ่ายครั้งละ หกแสนสามหมื่น บาท
โอ้โฮ
และติดต่อทีเดียวกันถึง สิบ เทป
โอ
สิบเทปก็เบ็ดเสร็จเกือบเกือบสิบล้านน่ะ
้ โอ้โฮ
แล้วคุณรู้สึกไหมว่า เอ๊ะ รายการทีวีดังๆเนี่ยแปลกๆนะ
ค่ะ
บางทีก็มีรายการโฆษณา ปลุกเสกโฆษณา งานวัดก็ยังมีเลย
โอ้ <chuckles>
สมเด็จบางรูปที่มีชื่อเสียงทางด้านเครื่องรางของขลังไปในงานดังกล่าว
อืม
รายการบางรายการที่คุณนั่นแหละก็ชอบดู
อ
คุณนั่นแหละก็ชอบดู
ืม
อาตมาก็เคยดู เอ๊ะ แปลกๆ ทำไมมันมีการอินโปรแกรม คุณใช้รู้จักคำว่าอินโปรแกรมไหม
ไม่ค่ะ
อินโปรแกรมก็คือเอา ผลิตภัณฑ์ เอาสินค้า เอาบริษัท เอา บุคคลบางบุคคลเนี่ยมาออก โดยที่จริงๆไม่ถึงขนาดจะต้องออกหรอก
อืม
เขาเรียกว่า พีอาร์
อ๋อ
คุณพอจะเข้าใจไหม
อา ค่ะ อันนี้เข้าใจค่ะ
กลายเป็นว่าข่าวที่ออกมาทุกวันนี้ไม่ใช่ข่าวแล้ว
อ๋อ
แต่เป็นข่าวที่ถูกสร้างข่าว
อืม
เพื่อให้คนคนหนึ่งอยู่ในมอนิเตอร์ของสังคม
ค่ะ
แล้วคนคนนั้นก็จ่ายเทปละ หกจุดสาม แสนบาท
โอ้โฮ
แล้วคุณจะกล้าดูทีวีปัจจุบันหรือ ยกเว้นรายการท่านจันทร์นะ ไม่ได้จ่ายค่าตัวนะ
<chuckles> ค่ะ
ประมาณนั้นเป็นต้น อาตมาบอกกับคุณแอนตรงๆนะ
ค่ะ
สินแสก็ตามขายตรงก็ตามทนายก็ตาม
อืม
ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ หิวแสง
อืม
ถ้าอยู่ในสังคมไทยเนี่ยเป็นผู้ที่หิวแสง และเป็นผู้ที่อยากดัง
อืม
และเอาความดังนั้นน่ะ
อืม
ไปหาเงิน
อืม
สมัยก่อนเราตำหนินักการเมืองว่า money makes power and power makes money
ค่ะ
คือเอาเงินไปซื้ออำนาจ
ไปสร้างอำนาจ
และเอาอำนาจมาหาเงิน
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คนจำนวนมากเนี่ย money makes mass
เออ
and mass make money
อืม
คือเอาเงินไปซื้อสื่อ
ค่ะ
แล้วเอาสื่อเนี่ยมาสร้างเงิน
อืม
ที่น่ากลัวมากที่สุดปัจจุบันนี้คือสื่อบอกคุณให้ก็ได้
อืม แล้วในยุคนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างก็ต้อง
สร้างคอนเทนต์
หาเงินน่ะเนาะอืม
พูดก็พูดเถอะสร้างคอนเทนต์
ค่ะ
สิ่งที่คุณดูปัจจุบันนี้รายการต่างๆมันไม่ใช่เป็นรายการที่บริสุทธิ์อีกต่อไป มันเป็นรายการที่เกิดจากการกำหนดมาล่วงหน้าแล้วรีโมทล่วงหน้าแล้ว
อืม ค่ะ
จากคนที่ได้รับเงิน หกจุดสาม แสนบาทต่อหนึ่งเทป
อืม
คุณฟังแล้วตกใจไหม
ตกใจนะคะ
ตกใจมาก
โอ้โฮ ตั้งเกือบล้านนะ หกแสน กว่าเนี่ย
หกแสนสาม ต่อหนึ่งเทป
อืม
แล้วสิบเทปเลยนะคุณนะ
โอ
เพื่อโปรโมทอะไรรู้ไหม
้ โพรโมตอะไรคะ?
ดีไอคอนนี่แหละ
อ๋อ
ประมาณนั้น
นะ ทีนี้เราได้เห็นกันแล้วไม่ว่าจะเป็นซินแสขายตรงหรือทนายนะคะ ถ้าเราโง่เราก็จะหมดเงินไปกับเหล่านี้ได้ทั้งนั้นนี่แหละนะคะ แล้วก็ทั้ง สาม อย่างนี้เนี่ยก็หิวแสงกันทั้งนั้น ทีนี้อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์ขยายในตอนหน้าเรื่องของ call center กันหน่อยนะคะ
ได้เลย
วันนี้ต้องขอกราบนมัสการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ